ข้างนอกก็จะมีการประชุมทั้งในส่วนของ เอฟ โอ เอ็ม ซี มี อี ซี บี มี บี โอ อี แล้วก็ สิบเก้า จะเป็น บี โอ เจ จะจบละสำหรับการประชุมธนาคารกลางสำคัญสำคัญของโลก แต่ที่ทางการลงทุนเขาบอกว่ารออยู่ เราอยู่ว่าทุกที่เนี่ยจะส่งสัญญาณเหมือนกันไหม ก็คือไม่คงก็ลด ไม่คงก็ลด แต่จะมีนัยสำคัญต่อการกำหนดเป็นกลยุทธ์การลงทุนยังไงดี พูดคุยกันในช่วงนี้กับพี่ปุ๋ยจิตรามาทำจากบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสค่ะ พี่ปุ๋ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สัปดาห์นี้ต้องต้องรอดูอะไรไหมคะพี่ปุ๋ยหรือว่า ก็น่าจะเป็นไปอย่างที่ตลาดคาดการณ์กันนี่แหละ
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ เพราะว่า เอ่อ สังเกตว่าหลายปีหลังๆเนี่ย เอ่อ Central Bank ต่างๆ ธนาคารกลางทั่วโลกไม่ค่อยกล้าจะทำให้นักลงทุนผิดหวังเลยอะ ส่วนใหญ่จะ ส่วนใหญ่จะต้องส่งสัญญาณอะไรออกมาก่อนนะ ก็เลยคิดว่าโอกาสที่จะหักปากกาเซียนสำหรับธนาคารกลางเนี่ยน่าจะ น่าจะไม่ค่อยแล้วอะค่ะ แล้วก็ถ้าพูดถึงทิศทางเงินเฟ้อหลายๆประเทศหลังๆนี่ก็ประกาศตัวเลขออกมาก็ไปในทิศทางที่ คือแหมเจออัตราดอกเบี้ยที่ขยับขึ้น คือนโยบายทางการเงินที่เข้มข้นกันตลอดทั้งปี ดอกเบี้ยขึ้นตลอดทั้งปีมันก็ต้องเห็นผลกันบ้างอะค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มส่งผลในหลายๆประเทศ แล้วอย่างเมื่อวานเนี่ยตัวเลขเงินเฟ้อของจีนที่ออกมาเนี่ย เอ่อ กลายเป็นว่าทุกคนกลัวเงินฝืดซะด้วยซ้ำไปไม่ได้กลัวเงินเฟ้อละ แล้วก็เลยเป็นเหตุผลที่เมื่อวานตลาดหุ้นใน เอ่อ จีนกับฮ่องกงเนี่ยปรับตัวลงคนอื่นเขาเขียวกันหมดนะคะ กลายเป็นกลัวเงินเงินฝืด บ้านเราเองจริงๆนี่นี่ก็น่ากลัวเหมือนกันนะคะ ตัวเลขเงินเฟ้อที่มันทยอยปรับลงมาต่ำสุดในรอบหลายๆเดือนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ก็ ก็น่ากังวลเรื่องของ เอ่อ ไม่รู้อะ เรื่อง วันนี้เริ่ม เริ่มมีคนพูดเรื่องเงินฝืดละ เพราะฉะนั้นคิดว่าเอ่อ
ค่ะ
สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ประชุมธนาคารกลาง แต่ว่าไม่น่าจะมีการขยับ นโยบายอะไรนะคะ
อืมจริงอย่างที่พี่ปุ๋ยบอกเรื่อง เราคุ้นชินกับเรื่องเงินเฟ้อมานานมากจริงๆเนาะแต่พอพอมีเรื่องของเงินฝืดขึ้นมาปุ๊บอะอยู่ๆก็มาบ้านเราเฉยเลย
ใช่
<chuckles>
<chuckles> ใช่ค่ะ ใช่ จน จนหลายคนเริ่มคาดหวัง อย่างบ้านเราเนี่ยเริ่มมีการพูดเรื่องของการปรับลดดอกเบี้ย ที่อื่นด้วยก็ตามอะนะคะ แต่ว่า
อืม
ใจจริงอะคิดว่าคงยังไม่เร็วอะค่ะ เรื่องถ้าดอกเบี้ยจะปรับลง คือนโยบายมันไม่ใช่แบบว่าขึ้น ขึ้นไป เจ็ดแปด หนติดปุ๊บ เว้นวรรคสักหนึ่งครั้ง สองครั้งแล้วลงเลย คิดว่าไม่อะ น่าจะต้องปล่อยทิ้งระยะเวลาอย่างน้อยก็ต้องมีครึ่งปี แล้วจะตัดสินใจว่าจะปรับลงหรืออะไรก็ค่อยว่ากันนะคะ แล้วก็เอ่อ
อืม
ดู ดูอย่างอื่น อันนี้พูดถึงเฉพาะในบ้านเรานะคะ คิดว่าแบงก์ชาติไม่ได้ปรับลงเร็วหรอก
ค่ะ
คงต้องเผื่อสำหรับ เอ่อ ไหน ไหน Digital Wallet จะมา แล้วก็เนี่ยค่าแรงเมื่อตอนวันศุกร์ก็มีการประกาศออกมาแล้วว่าขยับขึ้นค่าแรงแต่ว่าน้อยมากนะคะ แต่ว่าก็ก็ต้องอยู่ในโซนที่คิดว่าแบงก์ชาติบ้านเราคงคงต้องเผื่อเอาไว้ก่อนนะคะ ว่าค่าไฟน่าจะต้องมีการวันนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ว่าเป็นเท่าไหร่ยังไม่ไม่รู้ว่าเป็นเท่าไหร่นะคะ ก็อาจจะต้องมีการปรับขึ้นจากเดิม สามจุดเก้าเก้า นะคะ วันนี้คุยกันที่ สี่บาทสิบ ตังค์ สี่บาทยี่สิบ ตังค์อะไรเงี้ย ก็เผื่อๆของเหล่านี้ที่ขยับขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าจะหวังเรื่องดอกเบี้ยบ้านเราให้ปรับตัวลง คิดว่าน่าจะไปเจอกันแบบกลางปีเป็นต้นไป ครึ่งปีหลังอะไรประมาณนี้ค่ะ คงไม่เร็วอะค่ะ
บ้านเราน่าจะได้เห็นการคงไปจนถึงกลางปีหน้า ส่วนในต่างประเทศก็ยังได้เห็นการคงแต่ว่าต้องรอดูเขาส่งสัญญาณว่าจะคงนานแค่ไหนนะคะพี่ปุ๋ย
ใช่ แต่ว่ามุมมองของคนที่อยู่ในตลาดพันธบัตรเนี่ยเขาต้องมองล่วงหน้าเหมือนกับหุ้นก็มองตลาดหุ้นก็สะท้อนเศรษฐกิจล่วงหน้าเหมือนกัน เพราะฉะนั้นบอนด์ยิลด์ในหลายๆที่เนี่ยก็ปรับลงแล้วทันทีเลยนะคะ
อืมถ้าเป็นอย่างนั้นอ่ะนี่เราอยู่กับเรื่องเงินเฟ้อเราอยู่กับเรื่องดอกเบี้ยเงินเฟ้อสูงดอกเบี้ยสูงมาตลอดถ้าสัญญาณต่างๆมันจะบอกว่าอ่ะเงินเฟ้อจะเริ่มผ่อนคลายดอกเบี้ยน่าจะได้เห็นการคงละสภาพสภาพตลาดน่าจะได้กลับมาไหมคะพี่จริงๆอ่ะข้างนอกเขากลับมาแล้วนะแต่บ้านเรายังไม่กลับ
ตัวเซ็ต ค่ะเมื่อเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วไปลองนั่ง search ดูอะค่ะ ประเทศไทยนี่เป็นเอ่อเป็นตลาดหุ้นที่ underperform ที่สุดในโลกเป็นอันดับสองรองจากเคนยานะคะลงมาสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยค่ะตั้งแต่ต้นปีถึงปัจจุบันถามว่าเซ็ตจะมาไหมนะในช่วงครึ่งหลังของเดือนธันวาค่ะยังคิดว่าเซ็ตน่าจะมานะน่าจะขยับตัวขึ้นนะคะคือแค่ต่างชาติหยุดขายเท่านั้นเองขอแค่ต่างชาติแบบปิดกิจการสำหรับในปีนี้ละไปพักผ่อนไปคริสต์มาสละนะคะต่างชาติหยุดขายคิดว่าเอ่อคือกองทุนวันนี้ถือเงินสดพอสมควรเลยทีเดียวแหละแล้วก็น่าจะมีเม็ดเงินก้อนใหม่เข้ามาจาก Thailand เอ่อ อี เอส จี เข้ามาอีกนะคะเม็ดเงินอาจจะไม่ได้เยอะแต่ว่ากองทุนที่เขาซื้อหุ้นเนี่ยเขาซื้อแต่ได้แต่ตัวใหญ่มันซื้อแต่ตัวใหญ่ไม่กี่ตัวเนี่ยมันก็น่าจะเพียงพอในการที่จะช่วยดัน SET Index ขยับขึ้นได้นะคะก็เลยคิดว่าแค่ต่างชาติหยุดขายกองทุนเข้ามาซื้อตัวใหญ่แล้วก็ในช่วงสิ้นปีก็จะมี Window Dressing อีกคิดว่าน่าจะมี Window Dressing นะคะก็น่าจะเพียงพอให้ตลาดหุ้นในช่วงสองสัปดาห์สุดท้ายเนี่ยขยับขึ้นได้
อืม
พอไปปีหน้าเนี่ยยังมองขึ้นอยู่ดีเพราะว่าถ้าเราย้อนกลับไปมองในอดีตเนี่ยเป็นสิบ สิบปีที่ผ่านมามันไม่ค่อยมีที่ปีที่เราแบบ แย่คือเป็นที่โหล่แย่แล้วแย่สุดอยู่ตลอดคือหุ้นลงมันไม่ลงเป็นเส้นตรงอะค่ะเหมือนกันขึ้นก็ไม่ขึ้นเป็นเส้นตรงเหมือนกันเพราะฉะนั้นปีนี้เป็นปีที่แย่ที่สุดแล้วเมื่อกี้อย่างที่เรียนนะคะแทบจะที่สุดของโลกแล้วปีหน้าไม่ควรจะเป็นแบบนี้ละแล้วก็อีกมุมมองนึงก็คือมองว่าถ้าเกิดมีการปรับพอร์ตจากต่างชาติยังไงก็ตามเนี่ยของเราคือขายมาเยอะจนไม่รู้จะขายไปไหนอีกแล้วคือเยอะขายออกมาเยอะมากๆแล้วนะคะ foreign holding ที่อยู่ในหุ้นหลายๆตัวนี้ก็คือต่ำคือมันไม่น่าจะเหลือขายอะไรอีกแต่ในทางกลับกันที่เอ่อพอภาพเมื่อกี้อย่างภาพแมกโครที่คุยกันไปอะค่ะบอนด์ยิลด์ปรับลงดอกเบี้ยปรับลงอันนี้มันเป็นบวกกับตลาดหุ้นอยู่แล้วแต่ถามว่าเป็นบวกกับตลาดหุ้นอะไรมันก็ควรจะเป็นหุ้นที่ถูกอะถ้าถามว่าหุ้นถูกเนี่ยไทยแลนด์ก็เป็นเป็นหุ้นที่ พี อี ถูกแล้วลงมาถึงตรงจุดนี้นะคะ พี อี ก็ถูกกว่าถ้าเทียบกับเทียบกับอเมริกาเทียบกับ เอส แอนด์ พี อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยคิดว่า เออเราก็เนี่ยมันก็ถูกก็ถูกจะแย่อยู่แล้วนะเราอาจจะไม่ได้แบบ growth หวือหวาอย่างที่เขาต้องการแต่เราก็เราก็ถูกอะค่ะก็เลยคิดว่า
ค่ะ
โอกาสที่จะเจอ downside อีกน่าจะจำกัดน่าจะขยับขึ้นได้อะค่ะ
อืม ปีนี้เลยไม่ต้องรอไปซื้อวันสุดท้ายเลยนะคะพี่ปุ๋ย อาร์ เอ็ม เอฟ เอส เอส เอฟ เนี่ย นี่ทยอยซื้อไปแล้วเนี่ย
อ่ะของพี่เองนะส่วนตัวของพี่ก็เต็มวงเงินหมดแล้วค่ะคือจะอะไรเนี่ยไม่จะมีอะไรมาใหม่ในช่วงสิ้นปีเนี่ยไม่มีเหลือเต็มวงเงินไปแล้ว
อืม อ่ะ อันนี้เป็นภาพรวมนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าพี่ปุ๋ยมองปีหน้าเป็นบวก จริงๆอย่างที่บอกไปว่าถ้ามองปีหน้าเป็นบวกเนี่ย ไอ้สิ่งที่เราต้องซื้อในปีนี้เราก็จัดการกันไปซะให้เรียบร้อยนะคะ แต่ว่าเราจะซื้อเพื่อการซื้อแล้วถือลงทุนปีหน้า จะไปโฟกัสเรื่องอะไรดีคะพี่
ไม่
ถ้าดอกเบี้ยคงหรือลงกลับมาที่ไฟแนนซ์เหมือนเดิมไหมพี่ปุ๋ย
เออ ใช่ยังมอง Finance เหมือนเดิมค่ะยังมอง Finance เหมือนเดิมเลยแล้วก็แบงค์ที่เป็นตัวตึงสำหรับในในปีนี้นะคือแบงค์เป็น sector ที่ outperform มากๆก่อนหน้าเนี้ยก่อนหน้าสักสักประมาณสิบเดือนแรกเนี่ยแบงค์เอ่อ outperform มากแต่แบงค์ที่มาเสียจังหวะในช่วงเดือนเดือนกว่าเนี่ยเป็นเพราะว่าตลาดคาดการณ์ว่ากนง.ดอกเบี้ยจะ peak แล้วแค่นั้นแหละแบงค์ลงเลยเพราะฉะนั้นในปีหน้าพอเรามองว่าดอกเบี้ยเนี่ยค่ะมีแต่ทรงกับลงแบงก์ก็น่าจะ underperform ในทางกลับกันนะคะ Finance เนี่ยที่เป็น sector ที่อยู่ด้านล่างๆเนี่ย sector อย่างเช่น Finance อย่างเงี้ยน่าจะกลับมาแล้วก็ Thailand เนี่ยกับ Tourism ยังไงก็เป็น sector คือเอ่อภาคการท่องเที่ยวยังไงก็เป็น story for growth สำหรับในเมืองไทยก็เลยคิดว่ากลุ่มที่เกี่ยวข้องกับภาคท่องเที่ยวนะคะน่าจะมาทั้งสนามบินเอาจริงๆแล้วก็ปีนี้ทุกคนกลัวเรื่องจีนเนี่ยที่มีกระแสเรื่อง cancel flight ก็ตามหรือว่าจีนไม่ได้เติบโตอย่างที่คิดแต่พออย่างอ๋องอะค่ะนักวิเคราะห์พี่เนี่ยดู เอ่อ ไปจับตัวเลขราย วีคเนี่ยก็ยังเป็นจำนวนนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวบ้านเราเนี่ยยังเป็นจำนวนที่ทำ New High เป็นราย วีค ได้นะคะ ในนั้นเนี่ยจีนอาจจะไม่ เขาก็โตของเขานะคะ แต่อาจจะโตน้อยกว่าที่เราคาดหวัง แต่ประเทศอื่นเนี่ย ชาติอื่นที่เข้ามาท่องเที่ยวเราเนี่ยโตแรง แล้วก็โตแรงกว่าจีนอีกนะคะ ทำให้ยอดรวมของจำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ย ยังโตเป็นรายสัปดาห์ยังโตนะคะ ซึ่งหุ้นอย่างเช่น เอ โอ ที อย่างเงี้ยค่ะ นับที่จำนวนหัวของจำนวนนักท่องเที่ยว คิดว่าตรงเนี้ยลงมาก็คือเกินแบบ คือลงมา มันจะมีจุดอีกติ่งนิดนึงนะ ที่ ที่คนจะนึกได้ก็คือเรื่องของ เอ่อ ค่าฟรี เรื่องของ Minimum Guarantee ของ King Power หรือร้านค้าต่างๆเนี่ยค่ะ ไอ้ตรงเนี้ย อันนี้ไม่แน่ใจจริงๆว่า เอ่อ จะมีการแบบขอให้มีการทบทวน ขอความช่วยเหลือเพิ่มเติม
อืม
อันเนี้ยไม่มั่นใจ แต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ย ถ้าเราไม่นับสนามบิน คือรอให้หุ้นเขาถูกขายสะเด็ดน้ำไปก่อน หรือรอให้เกิดความชัดเจนเรื่องของ Minimum Guarantee ไปก่อน เอ่อ ก็จะดีสำหรับตัว เอ โอ ที รองลงมาจากสนามบินเนี่ย สายการบินอย่างเช่น เอ เอ วี อย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าโรงแรมอื่นๆเนี่ย คิดว่าน่าสนใจ แล้วก็ภาคการบริโภคด้วยนะคะ การบริโภคที่เกี่ยวข้องกับนักท่องเที่ยวเนี่ยก็มีในบ้านเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ เอ่อ คือ ซี พี โอ อย่างเงี้ย ก็ไม่รู้ว่าจะลงมาทำไม อาจจะลงมาส่วนหนึ่งคือลงมาตาม ซี พี เอ็กซ์ ก็เป็นไปได้ แต่ว่า เอ่อ ยอดใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวเท่าที่เคยดูตัวเลขอะนะคะ มีก็ตกประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอ่อ ยอดขายรวมที่เกี่ยวข้องกับนักท่องเที่ยวนะคะ หุ้นต่างๆเหล่านี้ก็ได้อาศัย เซนติเมนต์ จากเรื่องของท่องเที่ยวด้วยเหมือนกัน แล้วก็ปีหน้าก็ยังเป็นปีของการบริโภคอยู่ดีนะคะ
อืม
อ๋ออีก sector หนึ่งคือโรงไฟฟ้า โรงไฟฟ้า bond yield ที่ปรับตัวขึ้น ดอกเบี้ยที่ปรับตัวขึ้นเนี่ยมันคือดอกเบี้ย เอ่อ เอ่อ เพราะว่าเขากู้นอก ส่วนใหญ่กู้นอกนะคะ ไปลงทุนต่างประเทศก็ต้องไปกู้ประเทศนั้นๆ เพราะฉะนั้นพอปีหน้าถ้าเรามองว่าดอกเบี้ยเนี่ยไม่ขึ้นแล้ว มีแต่คงกับ มีแต่คงกับลง เอ่อ หุ้นในกลุ่มโรงไฟฟ้าก็น่าสนใจค่ะ โลจิสติก ถ้าเศรษฐกิจทั้งประเทศกลับมานะคะ มันก็ต้องใช้โลจิสติก เพราะฉะนั้นโลจิสติกเนี่ยก็ ก็คิดว่าน่าสนใจด้วยเหมือนกัน โลจิสติกที่ไม่ใช่เรือ เรือคิดว่ามาช้านะคะ
อืมอ่ะอันนี้เป็นกลยุทธ์เอาเป็นสัปดาห์นี้ก่อนเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะชวนพี่ปุ๋ยคุยกันสำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็หุ้นที่พี่ปุ๋ยจะเลือกมาให้กับคุณผู้ชมนะคะพี่ปุ๋ยฝากการบ้านพี่ปุ๋ยด้วย
<chuckles> ฝากกันหน้าจออย่างนี้เลย ได้เลยค่ะ
ฝากกันหน้าจออย่างนี้เลยเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้ตามจะได้ตามไงวันอังคารหน้าเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลไงพี่ปุ๋ยเดี๋ยวหนีเที่ยวกันหมดเดี๋ยวไปเที่ยวกันหมดแล้วทิ้งเราสองคนให้จัดรายการ
ได้ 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 อาทิตย์หน้ายังอยู่ค่ะ ยังอยู่กัน
<laughs> ยังอยู่อยู่ในช่วงเทศกาลนะคะอ่ะกลับมาที่หุ้นการบ้าน สัปดาห์นี้พยายามคิดว่าเอ๊ะเราจะธีมไหนมามาเป็นหุ้นการบ้านให้กับผู้ชมดี ไปสะดุดเอางาน Motor Expo พี่ปุ๋ย ในในตัวเองกลับรู้สึกว่าเอ้ยเราจะต้องประหยัดเราจะต้องแบบว่าใช้เงินอย่างระมัดระวังแต่งาน Motor Expo สามหมื่นห้าพันสองร้อยสี่สิบแปด คัน ยอดจองปีนี้
ค่ะ ยอด ยอดจองปีนี้ก็ สามหมื่น กว่า ก็ ก็ไม่ขี้เหร่ แต่ก็ไม่ได้ดีมาก แต่จะบอกว่าใน สามหมื่น กว่าเนี่ย ปีนี้น่าจะเป็นปีแรกนะที่รถ อี วี เนี่ยแซงรถสันดาปนะคะ เอ่อ บี วาย ดี เนี่ยขึ้นมาอันดับหนึ่ง ทีนี้ เอ่อ เอส เจ ดับเบิลยู ดี เนี่ยเขาเป็น partner กับ บี วาย ดี ค่ะ คือรถ อีวี
อืม
ไม่ ไม่ลำพังแค่ บี วาย ดี นะคะ เอ่อ หลายๆแบรนด์ที่เป็นรถนำเข้าเนี่ย ทั้ง อี วี ทั้งไม่ อี วี เนี่ยจะต้องมาใช้ ส่วนใหญ่จะมาใช้ยาน เอ่อ ยาร์ด ลานจอดรถ คือ เจ ดับเบิลยู ดี เขามีธุรกิจอันนึง ที่เราเข้าใจอยู่แล้วเขามีคลังสินค้า
บริการรับฝากรถ
เขามีห้องเย็น ใช่ เขามีการบริหาร เอ่อ ลานจอดรถ คือเขาได้สัมปทาน สามสิบ ปีของการท่าเรือนะคะ เป็นลานกว้างๆ แล้วก็รถที่นำเข้าและนำเข้าและส่งออกด้วยนะคะ จะมาพักที่ยาร์ดที่ลานตรงนี้ของ เจ ดับเบิลยู ดี ก่อน เพื่อที่จะเป็นรถส่งออกก็คือรอที่จะขนส่งทางเรือออกไป หรือรถที่นำเข้ามาขาย ก่อนจะนำเข้ามาขายก็มาจอดแหมะอยู่ตรงเนี้ยที่ยาร์ดของ เจ ดับเบิลยู ดี ก่อน เจ ดับเบิลยู ดี เขาก็คิดเป็นค่าบริการในการรับฝากรถนะคะ เอา เอ ไอ เข้ามาในการ สมมติคือรถนี่มันจอดอัดกันเป็นร้อยๆ เป็นหมื่นคันนะคะ เป็นหมื่นๆคัน เวลาจะเรียกรถรุ่นนั้น สีนั้นรุ่นนั้นแบบนั้นเพื่อที่จะเอาเข้าศูนย์ไปส่งให้ลูกค้าหรืออะไรเงี้ย อันนี้จะใช้ระบบจะใช้คอมพิวเตอร์จะใช้ เอ ไอ ในการจับนะ ก็มีการมีการ เอ่อ มี มีความเป็นเทคอะเข้าไปอยู่ใน ในนั้นนะคะ กำลังจะบอกว่า เอ่อ พอ ในไตรมาสสามเนี่ย คือธุรกิจอันนี้ทำอยู่ภายใต้บริษัทย่อยของ เจ ดับเบิลยู ดี ที่เขาถือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชื่อ Autologic Autologic เนี่ยค่ะ ในไตรมาสสามเนี่ยนะคะ เอ่อ รายได้กับกำไรเนี่ย New High ตั้งแต่ตั้งบริษัทมา ไตรมาสสี่พอทรงของรถ เอ่อ Motor Expo ที่มี demand ขนาดนี้ แล้วก็เป็น บี วาย ดี ที่เป็นอันดับหนึ่ง ซึ่งเป็น partner ของ เอส เจ ดับเบิลยู ดี ด้วยอะค่ะ คิดว่ากำไรในไตรมาสสี่ของตัว Autologic เนี่ย ก็จะทำ New High ต่อ อันนี้ก็จะเข้ามาหนุนตัว เอส เจ ดับเบิลยู ดี เพราะว่าธุรกิจอันนี้เป็นธุรกิจที่มี gross margin สูงนะคะ ประมาณสัก สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ ไม่แพ้คลังสินค้า ไม่แพ้ห้องเย็นเลย เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่ เอ่อ margin ดีมากนะคะ พอมองไปเป็นปีหน้าเนี่ยค่ะ ปีหน้าเนี่ยน่าจะเป็นอีกปีหนึ่งสำหรับการนำเข้ารถ อี วี นะคะ ซึ่ง เจ ดับเบิลยู ดี เอส เจ ดับเบิลยู ดี เขาก็อย่างที่เรียนนะคะ นอกจาก เอ่อ แบรนด์ บี วาย ดี เขาก็มี Great Wall Motor แล้วก็มีแบรนด์ยุโรปที่ทำ อี วี ที่ปีหน้าเนี่ยรอที่จะนำเข้าเข้ามาขายในประเทศ ปีถัดไปปีมะรืนในปี สองพันยี่สิบห้า ถึงเป็นปีของการผลิตรถ อี วี แต่ปีหน้าน่าจะยังเป็นปีนำเข้าอยู่ เพราะฉะนั้น เอส เจ ดับเบิลยู ดี ปีหน้าก็จะเป็นปีที่ enjoy นะคะ อันนี้เป็นแค่ธุรกิจส่วนส่วนหนึ่งของ เอส เจ ดับเบิลยู ดี เขายังมีในส่วนของห้องเย็นที่วันนี้ยังดีมาก คือปลาที่คุยกันคือปลาทูน่าเนี่ยที่ราคาปลาทูน่าปรับลงเนี่ยค่ะ ลูกค้าก็ขนเข้าขนเข้าขนเข้ามาฝากพื้นที่ในห้องเย็นเยอะนะคะ คลังสินค้าก็เป็นอะไรที่เป็น recurring เป็นเป็น cash cow ธุรกิจคือทำได้ดีอยู่แล้วนะคะกำไรที่เป็น operation ของ เอส เจ ดับเบิลยู ดี เนี่ยในไตรมาสสี่ น่าจะ new high ของปี อันนี้เป็น operation นะคะ แต่ตัวกำไรสุทธิเนี่ยไม่ทราบจริงๆ คือมันจะมีมันจะมีอันนึงก็คือเป็น เอ่อตั้งแต่เขารวมกันกับ เอส ซี จี Logistics ตอนเดือนกุมภาของปีนี้ยังไม่เคยมีการตี fair value เลย ตี fair value พวก สินทรัพย์ที่เป็นสินทรัพย์ไม่มีตัวตน intangible อะค่ะ เช่น customer relation อะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะต้องมีการตี fair value ในให้หมดในปีนี้ก่อนจะข้ามไปเป็นปีหน้า ซึ่งวันนี้เขากลืนกันเป็นเนื้อเดียวหมดแล้วด้วย คือซื้อธุรกิจรับโอนธุรกิจลูกๆ ทั้งในและนอกประเทศของ เอส ซี จี Logistics เข้ามาหมดแล้ว แล้วก็ปิดกิจการของตัว เอส ซี จี Logistics หมดแล้วตั้งแต่เดือนตุลานะคะ ตอนนี้ก็คือตี fair value ของที่ได้มาว่าเป็นยังไงบ้างอะไรที่ amortize ได้กี่ปี อันนี้ขึ้นอยู่กับบริษัทต้องคุยกับ auditor ถึงได้ถึงได้บอกว่าไม่ทราบว่าก้อนหนึ่งก้อนนี้จะเป็นก้อนเท่าไหร่ อาจจะเข้ามาเป็นตัว หัก กำไร แล้วก็กำไรสุทธิเนี่ยออกมาเป็นเท่าไหร่ไม่รู้ แต่จะบอกว่า ไม่น่ากลัวเลย เพราะอันนี้มันเป็นก้อนที่เป็น non cash ทั้งหมดเลยอะค่ะ ก้อนที่เป็น non cash หมดเลย ค่าใช้จ่ายจากการรวมกันที่มันเป็น cash บ้าง ไม่ cash บ้าง อันนั้นเนี่ยมัน สองร้อย กว่าล้านสำหรับ เก้า เดือนแรกมันบุกไปหมดละ อันนี้จะเป็นก้อนที่เป็นก้อนสุดท้ายที่มันเป็น non cash จริงๆ โปะเข้ามาในไตรมาสสี่ แต่ตัว operation เนี่ยในไตรมาสสี่ของ เจ ดับเบิลยู ดี คือจริงๆเขาฟื้นตั้งแต่ไตรมาสสามละ ไตรมาสสี่ฟื้นต่อเนื่อง แล้วพอปีหน้าเนี่ยค่ะก็จะไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆนานาพิเศษพวกนี้ละ กำไรในปีหน้าก็จะดีมาก มาดูราคาหุ้นปีนี้นะคะ ปรับลงมาตลอดทั้งปีเลยนับตั้งแต่ตอนแรกที่เขาประกาศควบรวมกัน หุ้นอยู่ ยี่สิบ กว่าบาท ลงมาเหลืออยู่ สิบ กว่าบาท ลงมาเป็นครึ่งหนึ่ง ต้นทุนของปูนใหญ่ที่ใช้ในการสวอปหุ้นเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสี่บาทสิบ ตังค์ด้วยซ้ำไป ตรงนี้ก็ต่ำกว่า ตัว เอส ซี ซี เนี่ยที่ต้นทุนของ เอส ซี ซี ไปเป็นครึ่งนะคะ แล้วก็หุ้นเนี่ยอย่างที่เรียนตั้งแต่ตอนต้นรายการว่ามันไม่มีทางที่หุ้นเนี่ยจะลงเป็น เป็นแบบเป็นไม้บรรทัดเส้นตรง หรือขึ้นก็ไม่ขึ้นอย่างเดียวลงก็ไม่ลงอย่างเดียว ขึ้นอยู่กับ fundamental ด้วย ทีนี้พอปีหน้าเนี่ย fundamental อย่างที่บอกอะค่ะ พอรวมกันเป็นเนื้อเดียวเนี่ยเริ่มเห็น synergy ตั้งแต่ไตรมาสสามแล้วนะคะ ปีหน้าก็จะมี synergy มากขึ้นไปอีก ภาพรวมของเศรษฐกิจฟื้นเนี่ย ธุรกิจของ เอส เจ ดับเบิลยู ดี ที่บวกกับ เอส ซี จี Logistics นี่ก็จะฟื้นตามด้วยนะคะ แล้วก็ ที่บอกว่าเห็นเห็น synergy ตั้งแต่ตอนไตรมาสสามก็คือพอรวมตัวกันปุ๊บเขาออกบอนด์มา over subscribe นะคะ over subscribe เลย แล้วก็ได้เอ่อ บอเอ่อดอกเบี้ยเอ่อบอนด์เนี่ยตัวตัวดอกเบี้ยของบอนด์เนี่ยค่ะถูกกว่าหุ้นกู้เดิมที่ เจ ดับเบิลยู ดี เคยกู้ซะด้วยซ้ำไป อันนี้ก็อย่างน้อยเป็น synergy ที่เห็นละที่ได้จากการรวม กับตัว เอส ซี จี Logistics ก็เลยเอาส่วนหนึ่งของ เอ่อเงินที่ได้จากการระดมทุนจากบอนด์เนี่ยไปคืนเงินกู้ก้อนเก่าที่ต้นทุนแพง เพราะฉะนั้นตอนนี้ดอกเบี้ยเฉลี่ยของ เอส เจ ดับเบิลยู ดี ก็ถูกดึงลงมาให้ให้ถูกลงมา อีกหนึ่งระดับละ ปีหน้าก็จะเห็นการ synergy มากกว่านี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลย เอส ซี จี S เอส เจ ดับเบิลยู ดี เนี่ยเป็นหุ้นที่ชอบจริงๆสำหรับการลงทุนในปีหน้าค่ะน้องจอย
อ่านี่ถือว่าถือว่าเลือกมาเข้าตาพี่ปุ๋ยนะคะ เพราะตอนแรกกำลังสงสัยว่าเท่าที่อ่านดูหรือว่าวิเคราะห์ดูเนี่ยมันเป็นหุ้นที่มีแต่ปัจจัยบวกนะ แต่ราคาไม่ตอบสนองเลย
ราคาไม่ตอบสนองเลย เพราะว่ามีค่าใช้จ่ายของการควบรวมกิจการกัน เก้า เดือนเนี่ย ค่าใช้จ่ายอันเนี้ยหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดล้าน หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้าน เกือบ สองร้อย ล้านนะคะ เยอะนะคะ ถ้าเทียบกับกำไรต่อปีอะค่ะ อยู่ดีๆก็เป็นค่าใช้จ่ายที่โผล่มาเกือบเกือบสองร้อย ล้านสำหรับ เก้า เดือน เพราะฉะนั้นกำไรเนี่ยควรจะดีกว่านี้ แต่ก็เจอยอดเนี้ยเข้ามาตัด มันก็เลยส่งผลให้นักลงทุนรู้สึกว่า เอ๊ะ ควบรวมกันมันควรจะดี มันควรจะดี มันดีตัวเลขบรรทัดสุดท้ายเนี่ยดี
อืม
ดีแล้วนะคะ แต่นักลงทุนในใจเนี่ยคือคิดว่ามันต้องดีกว่านี้สิ มันก็เลยถูกราคาหุ้นก็เลยถูกลงโทษมาอย่างที่เห็น แต่ไอ้ที่ที่มันจะต้องดีกว่านี้ อันเนี้ยจะเห็นในปีหน้ามันจะมีไม่มีค่าใช้จ่ายจากการควบรวมในปีนี้เกิดค่าใช้จ่ายอะไรบ้างคือค่า lawyer ค่าที่ปรึกษาทางการเงิน ค่าใช้จ่ายกิจการ แล้วก็ค่า surveillance surveillance คือ เวลารวมกันกิจการใหญ่ๆมารวมตัวกันเนี่ย พนักงานอาจจะเอาไม่อยู่ทั้งหมด บางคนก็อาจจะไม่มากับเรา บางคนอาจจะไป อันนี้เราก็ต้องมีการชดเชยให้ จะเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆแบบนี้ค่ะ
อืม
อยู่ในปีนี้นะคะ ซึ่งปีหน้าก็จะไม่มีค่าใช้จ่ายพวกนี้แล้วค่ะ
อ่านี่คือนี่คือกราฟในปีนี้ของเขาทั้งหมดนะคะ พี่ปุ๋ยให้ราคาเหมาะสมของ เอส เจ ดับเบิลยู ดี เท่าไหร่คะ
วันนี้ให้ เอ่อ ยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบ ตังค์นะคะ ยังไม่ได้กลับไปจุดเดิมที่เขาเคยทำไฮไว้ เอ่อ อันนี้ไม่รวม เอ่อ ดีล เอ็ม แอนด์ เอ คือปกติเนี่ย เอส เจ ดับ สมัยเดิมที่เป็น เจ ดับเบิลยู ดี เขาจะเป็นคนที่ เอ่อ ควบรวม คือโตทั้ง ออร์แกนิก แล้วก็ อินออร์แกนิก มีการ เอ็ม แอนด์ เอ อยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็พอช่วงจังหวะปีนี้ที่เกิดการรวมกัน สอง บริษัทใหญ่ๆ เอ่อ ดีลที่เคยคุยกันไว้เนี่ย คือคือนิ่งหมดเลย คือหยุดเลย เพราะว่าในช่วงตั้งแต่ต้นปีมันเกิด due diligence สอง บริษัทนี้ทุกอย่างก็ต้องนิ่งเอาไว้ใช่ไหมคะ ตอนนี้กลับมาเริ่มเดินหน้างาน เอ่อ ทั้ง ทั้งสองฝั่งนะคะ ทั้งที่เคยเป็น เอส เจ เอ่อ เอส เอส ซี จี Logistics เขาก็กลับมาเจรจาดีลที่เขาเคยคุยกันไว้ เอ็ม แอนด์ เอ ตัว เจ ดับเบิลยู ดี ก็เหมือนกันก็คือกลับมาเจรจากันใหม่ เพราะฉะนั้นปีหน้าน่าจะเห็นดีลต่างๆอีกพอสมควรนะคะ เพราะฉะนั้น ยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบ ก็เลยเป็น ยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบ บวกบวกบวก เอ็ม แอนด์ เอ สำหรับปีหน้าค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะพี่ปุ๋ยวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
สวัสดีนะคะ